สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT ค่ะ คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานมีมติปรับขึ้นราคา เอ็น จี วี อีก ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม มีผลพรุ่งนี้ ขณะที่ราคา แอล พี จี ยังคงเดิม แต่จะเริ่มปรับขึ้นตามต้นทุนตลาดโลกในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ นายณรงค์ชัย อัครเสรณี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน กล่าวภายหลังการประชุมคณะกรรมการ บริหารนโยบายพลังงาน หรือกบง.ว่าที่ประชุมมีมติปรับขึ้นราคาก๊าซ เอ็น จี วี ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ในทุกภาคส่วน มีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ส่งผลให้ราคาขายปลีก เอ็น จี วี ภาคครัวเรือน ภาคขนส่ง และภาคอุตสาหกรรม ปรับขึ้นมาอยู่ที่ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ส่วนภาคขนส่งสาธารณะอยู่ที่ราคา สิบ บาทต่อกิโลกรัม และมีแนวโน้มจะปรับขึ้นอีกเพื่อให้สะท้อนถึงต้นทุนที่ สิบห้าถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัมแต่ยังไม่มีการพิจารณาว่าจะจัดเก็บภาษีสรรพสามิต เอ็น จี วี หรือไม่ ขณะที่ราคาขายปลีกก๊าซ แอล พี จี ทุกภาคส่วนยังคงเดิมที่ ยี่สิบสี่ บาท สิบหก สตางค์ต่อกิโลกรัม แม้ก่อนหน้านี้จะมีมติให้ปรับสูตรการคำนวณต้นทุน แอล พี จี จาก สาม ส่วน คือต้นทุนหน้าโรงกลั่น หน้าโรงแยกก๊าซ และต้นทุนนำเข้า จนทำให้ต้นทุนปรับเพิ่มขึ้นจาก สามร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน เป็น สี่ร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน แต่จะส่งผลให้ราคาขายปลีกภายในปีภายในประเทศเริ่มปรับขึ้นลงตามต้นทุนตลาดโลก เร็วที่สุดในเดือนมีนาคมนี้ ซึ่งจากการปรับขึ้นของต้นทุนดังกล่าวทำให้สามารถจัดเก็บเงินเข้ากองทุนของ แอล พี จี ได้ที่ ห้าสิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ราชทัณฑ์คุมตัวอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมพวก ห้า คน สอบคำให้การหลังอัยการยื่นฟ้องคดีรับเงินสินบนและหมิ่นเบื้องสูงค่ะ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง และอดีตผู้ใต้บังคับบัญชา ได้แก่พลตำรวจตรีโกวิทวงศ์รุ่งโรจน์ พลตำรวจตรีบุญสืบไพรเถื่อน พันตำรวจเอกวุฒิชาติเลื่อนสุขัน ดาบตำรวจสุรศักดิ์จันเงา และดาบตำรวจฉัตรินเหล่าทอง จำเลยในคดี เรียกรับสินบนน้ำมันแอบอ้างเบื้องสูงและเรียกรับเงินแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจในสังกัดกองบัญชาการสอบสวนกลาง จากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครมายังศาลอาญารัชดาตามกำหนดนัดศาลที่ให้เบิกตัวมาสอบคำให้การ หลังจากอัยการนำสำนวนการสอบสวนมายื่นฟ้องต่อศาลเมื่อวานนี้ ขณะที่ผู้ต้องหาทั้งหกคนมีสีหน้าเรียบเฉยในช่วงที่ถูกคุมตัวมายังใต้ถุนศาลอาญาท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดโดยศาลได้อ่านคำฟ้องคดีให้จำเลยรับทราบ ซึ่งจำเลยทั้งหกคนได้ให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาค่ะ ไบรอัน พาลเมอร์ โปรเจ้าถิ่นวงสวิงร้อนแรงหวดทำเจ็ดอันเดอร์พาร์ขึ้นเป็นผู้นำเดี่ยวกอล์ฟ พี จี เอ ทัวร์ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ไบรอัน พาลเมอร์ โปรเจ้าถิ่นวงสวิงร้อนแรงนะคะหวดทำเจ็ดอันเดอร์พาร์ขึ้นเป็นผู้นำเดี่ยวกอล์ฟ พี จี เอ ทัวร์ที่สหรัฐอเมริกากอล์ฟ พี จี เอ ทัวร์รายการ Waste Management Phoenix Open ที่สนาม ที พี ซี Scottsdale พาร์ เจ็ดสิบเอ็ด ที่อาริโซนาสหรัฐอเมริกาวันแรกท้องฟ้าไม่เป็นใจมีโปรหลายคนแข่งไม่จบ พญาเสือไทเกอร์วูดอดีตโปรมือหนึ่งของโลกโชว์วงสวิงไม่ออกเสียเบอร์เสียโบกี้ในหลุมที่สี่จบ สิบแปด หลุมเกิน สอง โอเวอร์พาร์รั้งอันดับ หนึ่งร้อยสี่ ร่วม ไบรอัน พาลเมอร์อีกหนึ่งโปรชาวอเมริกันทำ ห้า เบอร์ดี้ หนึ่ง อีเกิลจบที่ เจ็ด อันเดอร์พาร์ขึ้นนำเดี่ยวขณะที่บับเบ้าวัตสันแชมป์เมเจอร์สองสมัยวันแรกทำอีเกิล ห้า เบอร์ดี้แต่เสียคืนไป หนึ่ง โบกี้ จบ สิบแปด หลุมมี หก อันเดอร์พาร์เท่ากับ สอง โปรเพื่อนร่วมชาติคีแกน บรัดลีย์และดานิเอล เบอร์เกอร์ที่เล่นไป สิบหก หลุมรั้งอันดับสองร่วมกันค่ะ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวภูมิภาคได้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ดิฉันการพิชาแสนเสาลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
กล้วยไม้สวยงามและคงทนใช้ประโยชน์ได้หลากหลายสื่อความหมายมากมายขอเชิญคนไทยร่วมกันอุดหนุนดอกกล้วยไม้ของเกษตรกรไทยในทุกโอกาสทั้งการประดับตกแต่งการสร้างสรรค์งานศิลป์การจัดประชุมสัมมนางานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริงเพลิดเพลินกับการชมและซื้อกล้วยไม้หลายสายพันธุ์ที่ตลาดกล้วยไม้คุณภาพข้างทำเนียบรัฐบาลริมคลองผดุงกรุงเกษมตั้งแต่เชิงสะพานอรไทยถนนลูกหลวงถึงเชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์เปิดตลาดทุกเสาร์อาทิตย์